ครับมื้อนี้สวนอินโทร สิพามาเบิ่งบักทัน ในกระถางครับที่ปลูกในกระถาง ครับ อันนี้เป็นบักทัน พันธุ์ น้ำอ้อยครับ พันธุ์น้ำอ้อย ครับ ตัวนี้ปลูกมาแล้ว สามเดือนกับสามอาทิตย์ครับนี่ สามเดือนกับสามอาทิตย์ ซึ่ง ต้นพันธุ์ต้นเล็กต้นเอามาที่แรกนี่ มีงานี่งาเดียวน้อยๆนี่นี่ขึ้นมานี่งาเดียวนี่ มีงาเดียวนี่ ครับ ยาวประมาณแค่นี้แหละจากจากต้นมามาแค่นี้ มีมีมีงาเดียวเท่านี้ที่เป็นยอดบักทันนอกนี่เป็นยอดใหม่ที่แตกออกใหม่เบิดครับนี่ครับนี่ ที่นี่ เอาปลูกลงในกระถางแล้ว ก็ ใส่ดินปลูกธรรมดานี่แหละครับแบบที่สวนเราปลูกก็คือมี ไอ้ แกบ ดิบแกบดำ ดิน หน้าดินนี่ครับแล้วก็ไอ้ ขี้งัวอย่างละส่วนครับ แต่ว่า สิให้ ปุ๋ยเพิ่มขึ้นมาคือปุ๋ยสูตรเสมอครับอันนี้ปุ๋ย ไอ้ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าครับ เดือนละ สองเทื่อครับเดือนละสองเทื่อ ที่นี่ผลเป็นจั่งใดครับบัดที่นี่ผลก็คือเฮ็ดให้บักทันเฮานี่ ติดลูกได้ครับใน เวลา ส่ำนี้ครับ นี่คือ ช่วงระยะเวลาสามเดือนกับสามอาทิตย์ครับนี่ หน่วยหน่วยส่ำนี้ครับนี่หน่วยส่ำนี้มีมีหลายหน่วยอยู่ครับนี่ครับนี่ครับนี่ ครับนี่หน่วย ครับ ครับ ก็มี หลายหน่วยพอสมควรครับ งานนี่ก็หลายครับนี่งานนี่ก็หลายนี่ท่านนี้ครับ มีมีมีหลายนี่ก็ใหญ่เติบแล้วครับนี่ ก็คาดว่าสิ สิตรงให้กินอยู่ครับนี่ครับ มีหลายหน่วยอยู่ครับเป็นสิบกว่าหน่วยยี่สิบหน่วยพุ่นล่ะครับ อันนี้ให้เบิ่งไว้เป็นกรณีศึกษาซื่อๆครับนี่ครับ ว่า บักทัน สามารถปลูกใน กระถางน้อยๆส่ำนี้ได้เป็นหน่วยได้ครับ ครับ ง่ายๆครับสไตล์สวนอินโทรครับ